สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้าเช้ามื้อนี้มากินข้าวเช้ากับแม่บัว ลาบปลาทอดหมึกกระต้อยกับผักลวกค่ะ ผักกันจองลวกผักปังผักตำลึงค่ะ มากินข้าวเช้ากับแม่บัวเด้อทั่วหน้าทั่วตาหมู่กองไอ้น้องทุกคนลูกๆหลานๆเอิญคือเก่า อ่า ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ทางแฟนเพจ ทาง TikTok มากินข้าวกับแม่บัวทุกๆคนนะคะ มากินข้าวกับลาบปลากับแม่บัว น้องแหม่มแสนสวยแสนดี มีน้ำใจ ต่อแม่บัว มากินข้าวเช้ากับแม่บัวจ้า ขอบคุณขอบคุณที่น้องมีเมตตา มีความรู้สึกที่ดีต่อแม่บัว น้องจ๊อบ ค่ะ เป็นพระคุณกับแม่บัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ มานะคะ เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน น้องอารมณ์สุวรรณภูมิ น้องนาลี น้องวี พี่แอ๋ว แม่อ้อม <coughs> น้องน้อย น้องสุ พี่ดา ลูกสาวต่อย ลูกสาวต่อยมีสองคน อยู่เมืองไทยกับอยู่อัน สวีเดน อยู่เยอรมัน ลูกสาวต่อย กินข้าวทานข้าวเช้ากับแม่บัว น้องเตือนใจกับมารีทานข้าวกับแม่บัว น้องอนุสาวรีย์รอดเยี่ยม คุณน้องรักจริงสาวตังกินข้าวกับแม่บัวด้วยค่ะทุกคน น้องๆหนูๆมาค่ะ เพื่อนทาง TikTok เพื่อน เอฟ ซี ทุกคนก็ยังคงถามอยู่คือเก่าเนาะทำไมแม่บัวนั่งกินข้าวคนเดียว ทำไมไม่มีคนมานั่งกินด้วย น้องจ๊อบไปไหน แม่บัวก็ได้ตอบอยู่ทุกวันทุกวันน้องจ๊อบลงไปทำงานที่กรุงเทพ พอลงไปแล้วเขาก็ป่วยเขาไม่สบาย เป็นกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะ เป็นไข้ ค่ะ เป็นโรคภูมิแพ้ ก็อาการก็หนัก